ไปดูเรื่องราวของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันบ้างนะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดนะคะก็มอบปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้กับประชาชนค่ะซึ่งก็เป็นประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ค่ะ ที่บริเวณศาลาร้อยปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนะคะนายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้จัดทำโครงการช่วยเหลือประชาชนโดยมอบปัจจัยพื้นฐานให้กับประชาชนนะคะก็คือครัวเรือนละหนึ่งชุดค่ะมีประชาชนจำนวนมากรับมอบถุงยังชีพดังกล่าวโดยมีนายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะนางสริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมมอบปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนโดยมีจิตอาสาร่วมกันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็สืบเนื่องมาจากที่ประชาชนนะคะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่สถานประกอบการบางแห่งต้องสั่งหยุดงานลดจำนวนการจ้างงานเลิกจ้างงานแรงงานบางส่วนกลับสู่ภูมิลำเนาค่ะทำให้ประชาชนประสบกับความยากลำบากในการดำรงชีพของตนเองนอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นเรื่องของการดูแลครอบครัวด้วยดังนั้นก็เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนนะคะแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดค่ะจึงได้มอบครั้งนี้นะคะก็เป็นปัจจัยในการดำรงชีพประกอบไปด้วยข้าวสารบรรจุถุงขนาด ห้า กิโลกรัมน้ำปลา สอง ขวดน้ำมันพืช หนึ่ง ขวดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน สิบ ซองไข่ไก่จำนวน สิบ ฟองค่ะมีปลาแห้งบรรจุถุงนะคะพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมตั้งจุดคัดกรองสำหรับผู้ที่จะเข้ารับถุงยังชีพค่ะมีการเว้นระยะห่างตาม Social Distancing นะคะของกระทรวงสาธารณสุขด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อบจ.ตราดตรวจสอบข้อมูลกับฐานทะเบียนราษฎร์นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดเจ้าหน้าที่อสนะคะในการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการยกถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุด้วยนะคะนี่เป็นการช่วยเหลือกันของทางจังหวัดตราดนะคะ
อาจากจังหวัดตราดครับ